วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตำบล ดงพระราม อำเภอเมือง จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยมีเนื้อที่ หกสิบ ตารางวา ห่างจากถนนคอนกรีตประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร สภาพแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นพื้นดินเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้ถม ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับห่างจากโรบินสันปราจีนบุรีประมาณไม่เกินห้ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนนะครับ อยู่ในตัวเมืองห่างจาก ตัวจังหวัดเนี่ยเพียงห้ากิโลเท่านั้น ในตัวจังหวัดก็จะมีทั้งโรบินสัน มีโลตัส มี ความสะดวกสบายเยอะแยะมากมาย แล้วก็เนี่ย แปลงเนี่ยจะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านแปลงข้างเคียงนะครับ ที่เขาถมไว้แล้ว นะฮะ ซึ่งเพื่อนบ้านมาถมไว้เนี่ยก็อีกไม่นานก็คงจะมาปลูกบ้านนะครับบริเวณรอบๆของแปลงที่ดินเนี่ยก็มีบ้านอยู่หลายหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆของแปลงที่ดินส่วนวิวด้านหน้าที่เห็นนั่นจะเป็นวิวเทือกเขาใหญ่นะครับที่ดินแปลงเนี่ยเป็นที่ที่อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็ห่างความเจริญห่างโรบินสันเพียงไม่เกินห้ากิโลนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับด้านหน้าของที่ดินเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีต แล้วก็เข้าไปแปลงที่ดินซึ่งเป็น ถนนลูกรังนะครับบริเวณรอบๆหรือบริเวณข้างเคียงเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตซึ่ง ซึ่งทางอบตเนี่ยเพิ่งจะมา สร้างเสร็จ สดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งจะสร้างเสร็จ นะครับ แค่ น่าจะประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ เพิ่งสร้างใหม่ แล้วก็มีน้ำนะครับ มีไฟ ส่วนไฟเนี่ยก็จะเดินมาถึงแปลงที่ดินก็ประมาณสักห้าสิบเมตร ที่ดินมีเนื้อที่หกสิบตารางวานะครับ ก็ ห่างจากตัวเมืองโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็สถานที่ราชการเพียงไม่เกินห้ากิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านของฝั่งตรงข้ามอีกซอยหนึ่งนะครับ ที่มีคนมาอยู่แล้วนะครับ ก็มีน้ำมีไฟพร้อมนะครับ ก็ต้องเดินเข้าแปลงที่ดินสักประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ดินของแปลงเพื่อนบ้าน ที่ดินบริเวณเนี้ยนะครับ มันอาจจะต้องถมนะครับ มันเป็นพื้นที่ต่ำหน่อย เราก็จะต้องถมเพิ่มมาเหมือนบ้านแปลงเนี่ยเขาก็ถมเพิ่มนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านบ้านหลังนี้ก็จะเป็นทางคนทางแถวบางบัวทองนะครับ ที่ เขามาปลูกบ้านนะครับ แล้วก็ มีคนเฝ้าอยู่นะครับ สนใจนัดดูที่ดินนะครับ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ครับ สวัสดีครับ